เงินนั้นเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการอย่างปฏิเสธไม่ได้ครับ ถึงแม้ว่าใครอยากจะพูดเท่ๆว่าเงินนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต แต่ก็ยังคงต้องยอมรับมันว่ามันสำคัญ และมีบทบาทอย่างมากกับชีวิตของคนเรา และในโลกปัจจุบันเองก็เห็นได้ชัดว่ายิ่งคนเรามีเงินมากเท่าไหร่ ชีวิตความเป็นอยู่ก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น จึงไม่แปลกเลยที่คนเรามักจะดิ้นรนไขว่คว้าหาเงินทอง เพราะทุกคนนั้นต่างก็ต้องการชีวิตดีๆกันทั้งนั้น แต่ถ้าหากโลกนี้ไม่มีเงินล่ะ เราทุกคนคงจะเท่าเทียมกันมากกว่านี้จริงหรือเปล่าครับ ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เรายังไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ ก่อนจะไปฟังคำตอบถ้าโลกนี้ไม่มีเงินทุกคนจะเท่าเทียมกันจริงหรือเปล่า ก็มาฟังประวัติศาสตร์ของเงินกันก่อนครับ ว่าเงินน่ะมันมีที่มามาจากไหนกันแน่ หน้าที่ของเงินนั้นมีอยู่สามอย่างครับหนึ่งก็คือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ซึ่งก็จะทำให้ความยุ่งยากและต้นทุนในการแลกเปลี่ยนลดลงมาก หากไม่มีเงินตราเราคงต้องแลกวัวตัวหนึ่งแบบตรงๆกับไก่ร้อยตัวต่อไป สองครับ เป็นหน่วยวัดทางบัญชี หากไม่มีเงินตราเราคงวัดยากครับว่ารถโตโยต้ากับรถปอร์เช่คันไหนมีมูลค่ามากกว่ากัน สามครับ เป็นตัวสะสมมูลค่า หากเงินไม่ทำหน้าที่นี้เราก็คงไม่สามารถทำการค้าทางไกลกับประเทศต่างๆได้ จากหน้าที่ทั้งสามนี้เองครับ โลหะหลายประเภทจึงถูกใช้ทำเงินตราเนื่องจากมันพกพาได้ เชื่อถือได้ คงทน และไม่หายากจนเกินไป เงินเหรียญรุ่นแรกๆครับทำมาจากทองและแร่เงิน ซึ่งเป็นอารยธรรมยุค หกร้อย ปีก่อนคริสตกาล ปัจจุบันอยู่ในประเทศตุรกี และเป็นต้นแบบในการพัฒนาเงินเหรียญของอารยธรรมกรีกโรมันในยุคต่อมา ส่วนเงินเหรียญยุคแรกของจีนนั้นทำจากสำริดเมื่อประมาณ สองร้อย กว่าปีก่อนคริสตกาล เงินตราระหว่างประเทศสกุลแรกของโลกนั้นเป็นเหรียญเงินของอาณาจักรสเปนครับ เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบห้า เป็นต้นมา เงินเหรียญพวกนี้แหละครับที่สเปนนั้นเอาไปใช้จ่ายในการทำสงครามกับประเทศในยุโรป และใช้ในการทำการค้าทางไกลกับทวีปเอเชีย ซึ่งก็ขยายตัวขึ้นมากในยุคนั้น ทั้งหมดนี้ครับทำให้เหรียญสเปนแพร่หลายไปทั่วโลก และการเพิ่มขึ้นของปริมาณเงินเหรียญสเปนที่มาจากโลกใหม่จำนวนมหาศาล จึงทำให้มูลค่าที่แท้จริงของมันลดน้อยลงมากครับ ซึ่งในปัจจุบันเราก็เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเงินเฟ้อครับ กษัตริย์สเปนคงลืมไปว่าแม้จะมีเงินตรามากมายเพียงใด มันก็ไม่ได้ทำให้สังคมสเปนร่ำรวยขึ้น เงินของเราจะมีค่าเพียงใดก็ย่อมขึ้นอยู่กับว่าผู้อื่นจะยอมนำสิ่งอื่นมาแลกกับมันในมูลค่าเท่าไหร่ ย้อนกลับไปอีกนิดครับ กับอารยธรรมเมโสโปเตเมียเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว แล้วมีบางสิ่งที่เป็นจุดตั้งต้นของธนบัตรกระดาษ ในปัจจุบันมันก็คือแผ่นดินเหนียวตากแห้ง ซึ่งมันก็จะมีข้อความระบุไว้ครับว่าจะส่งมอบข้าวบาเล่จำนวน สามร้อยสามสิบ หน่วย แก่ผู้ใดก็ตาม ซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินเหนียวนี้ แผ่นดินเหนียวนี้เลยกลายเป็นเครื่องมือทางการเงินแบบหนึ่งที่ใช้กันทั่วไปในทุกวันนี้ครับ ลองจินตนาการดูกันนะครับทุกคนว่าถ้าทุกคนเป็นเจ้าของแผ่นดินเหนียว แล้วทุกคนไม่ต้องการแลกมันกับข้าวบาเล่ ทุกคนย่อมสามารถนำมันไปแลกกับสิ่งอื่น ที่มีมูลค่าไม่มากไปกว่าข้าว สามร้อยสามสิบ หน่วยได้ ตราบใดก็ตามที่คนที่เราแลกด้วยเชื่อมั่นว่าเมื่อเขาเอาแผ่นดินเหนียวไปแลกกับคนสร้างแผ่นดินเหนียวนี้ขึ้น เขาก็จะได้รับข้าวในจำนวนและเวลาที่ระบุ หรือตราบใดที่ยังมีผู้รับแลกมันต่อไปเรื่อยๆ แผ่นดินเหนียวนี้ก็จะเปรียบเหมือนธนบัตรราคา สามร้อยสามสิบ นั่นเองครับ ฟังแล้วอาจจะดูซับซ้อนสักหน่อยนะครับ แต่คำถามก็คือแล้วอะไรล่ะที่ทำให้แผ่นดินเหนียวที่ไม่มีมูลค่าในตัวมันเอง ถูกยอมรับในฐานะของเงิน คำตอบก็คือความน่าเชื่อถือยังไงครับ ความน่าเชื่อถือของสัญญาที่ระบุไว้ในแผ่นดินเหนียวนั่นเอง ตราบใดที่เราเชื่อมั่นว่าสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนจะคงมูลค่าตามที่มันระบุไว้ ไม่ว่าจะทำจากกระดาษหรือแผ่นดินเหนียว มันก็ยังคงทำหน้าที่เป็นเงินตราต่อไป โดยไม่จำเป็นที่ต้องมีข้าวบาเล่หนุนหลัง พูดแบบคือเงินกระดาษที่เราจะใช้อยู่นะ ไม่จำเป็นต้องมีวัตถุที่มีมูลค่าใดๆหนุนหลัง ตราบเท่าที่คนเชื่อว่ามันจะไม่เสื่อมมูลค่าไปในอัตราที่เร็วเกินกว่าที่เราจะยอมรับได้ และถ้าหากโลกนี้ไม่มีเงิน ทุกคนจะเท่าเทียมกันหรือเปล่า อันที่จริงแล้ว แนวคิดเรื่องความเท่าเทียมกัน และการใช้ชีวิตโดยไม่มีเงินนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ แนวคิดที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างเท่าเทียมและการใช้ชีวิตโดยไม่มีเงินนั้น มีสารตั้งต้นของแนวความคิดทางการเมืองที่เรียกว่าคอมมิวนิสต์ที่อาจจะฟังดูน่ากลัว เพราะมีช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่การสนับสนุนลัทธิคอมมิวนิสต์นั้น ถือเป็นอาชญากรรม เพราะคอมมิวนิสต์นั้นถูกเอาไปเชื่อมโยงกับลัทธิเผด็จการ แต่จริงๆแล้วหากมองในเชิงรัฐศาสตร์ คอมมิวนิสต์นั้นเป็นเพียงอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างหนึ่ง ที่มีต้นกำเนิดมาจากความไม่พอใจ ในความไม่เท่าเทียมกันตั้งแต่ยุคโบราณ ตั้งแต่ยุคที่เจ้าขุนมูลนาย และผู้มีศักดินามากกว่าเราก็จะมีเงินทองและมีอำนาจกดขี่ผู้ที่อยู่เบื้องล่าง แต่เมื่อเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้ธุรกิจและการค้าเฟื่องฟูจนเกิดเศรษฐกิจแบบทุนนิยมขึ้นมา ซึ่งทำให้อำนาจศักดินาจากที่เคยอยู่ในกำมือของเจ้าขุนมูลนาย ก็ถูกถ่ายโอนย้ายมาอยู่ในมือของคนรวยนั่นเอง แต่กลับกลายเป็นว่าคนจนก็ยิ่งจนลง และคนรวยก็กลับรวยขึ้น และความเหลื่อมล้ำทางสังคมแบบนี้เอง ที่ทำให้แนวคิดแบบคอมมิวนิสต์เกิดขึ้นมา ซึ่งเป็นแนวคิดที่นำเสนอว่า ไม่ควรให้ใครมีสิทธิในการครอบครองทรัพย์สมบัติเป็นส่วนตัวของทุกอย่างนั้นถือเป็นของรัฐ และนำมาแจกจ่ายให้ทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกัน และไม่มีการใช้เงินตราในการแลกเปลี่ยน แต่ใช้ระบบการแลกเปลี่ยนสินค้าแทน ซึ่งนั่นเป็นแนวคิดแบบคอมมิวนิสต์แบบสุดโต่งแต่แน่นอนว่าในความเป็นจริง เราจะพบได้ว่าลัทธิคอมมิวนิสต์เองก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำได้ เพราะประเทศคอมมิวนิสต์ก็ยังต้องติดต่อค้าขายกับประเทศเสรี ประชาธิปไตยเพื่อความอยู่รอด และในประเทศคอมมิวนิสต์เองก็ยังมีผู้ที่ได้รับส่วนแบ่งมากกว่าผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้นำของพรรคคอมมิวนิสต์หรือเจ้าหน้าที่ระดับสูง ดังนั้นการเป็นคอมมิวนิสต์จึงไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องความเท่าเทียม ดังที่นักปรัชญาทางการเมืองเคยวาดฝันเอาไว้ เราจะเห็นได้นะครับว่าการค้าขายต่างๆ หากไม่มีเงินเป็นตัวแปร แล้วก็จะเกิดความยุ่งยากในการประเมินมูลค่า คิดง่ายๆว่าหากเราเอาเจ้าถั่วไปแลกกับข้าว เราจะต้องคำนวณว่าต้องใช้ถั่วกี่เม็ดในการแลกข้าวหนึ่งกระสอบกัน ซึ่งก็จะทำให้เกิดความยุ่งยาก การนำเงินออกไปจากระบบจริงๆแล้วถือเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก เพราะว่าความเท่าเทียมนั้นแท้จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเงินครับ แต่เกี่ยวกับสิทธิพื้นฐานที่พลเมืองควรได้รับ หากประเทศเรามีสวัสดิการที่ดีเข้าถึงทุกคนทุกชนชั้น มีความปลอดภัยที่สูง มีกฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์ ศาลที่ไม่ว่าคนรวยหรือคนจนฟ้องก็จะตัดสินเป็นไปอย่างยุติธรรม การมีเงินที่ทำหน้าที่เป็นเพียงตัวกลางในการจัดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ก็จะไม่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำมากจนเกินไปนัก ท้ายที่สุดครับ เงินยังถูกเชื่อมโยงว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียม ก็อาจจะเพราะว่าเรากำลังอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีหลักประกัน ว่าเราจะได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานของเราอย่างเท่าเทียม เราอาจจะกำลังอยู่ในที่ที่เราไม่สามารถแน่ใจว่า หากเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแล้วจะได้รับความยุติธรรมอย่างเต็มที่ อาจเพราะเราอยู่ในที่ที่คดีหลายคดียังคงเป็นปริศนา จึงทำให้เรารู้สึกถึงความไม่เท่าเทียม และเข้าใจว่าหากโลกนี้ไม่มีเงิน ทุกคนก็จะเท่าเทียมกัน ซึ่งแท้จริงแล้วอาจสรุปได้ว่าเงินไม่ใช่ปัญหาหลักที่ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียม แต่เงินเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้เราเห็นความไม่เท่าเทียมได้ชัดเจนขึ้นต่างหาก ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เราไม่เคยเจอในห้องเรียนก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ